Thank you for coming for party my birthday and thank you for gift, thank you for love, uh, support me everything. Thank you so much. I love you. And enjoy for tonight. Are you ready? Me too. <laughs> สำหรับไทยแฟนนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เอ่อจัดหนักจัดเต็มไหนจะเตรียมตัวไหนจะเรื่องของการแต่งกายของขวัญ แล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นนะคะ ทุกๆการ donate ทุกๆบ้านเลยทุกๆด้อมนะคะพี่ฟ้าขอบคุณจากใจจริงๆ รวมถึงสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะ รู้ว่าบางคนมาด้วยใจจริง ๆ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงเวลารอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้เราจะมาเอ่อทิ้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจใดๆทั้งสิ้นที่ทุกคนเจอเจอกันมาในชีวิตนะคะ ก็ขอให้วันนี้มีความสุขด้วยกัน แล้วก็ขอถ้าหากขอพรได้ในปีนี้นะคะ นอกเหนือจากมอบให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือว่าองค์กรและพี่ฟ้าก็ขอให้แฟนคลับทุกๆคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็พรใดที่ให้มาก็ขอให้กลับคืนไปสู่ทุกคนร้อยเท่าพันเท่านะคะ หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอเจอทุกคนแบบพร้อมหน้าพร้อมแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้อีกนะคะ รักมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ฟ้าครับขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานด้วยแล้วมา
ขอบคุณแม่ออนด้วยนะคะ
Happy Birthday กันถึงที่นี่
I give you so much. Do you need me?
มีความน่าสนใจในทุกมิติที่ได้ทำในทุกๆวันในอนาคต ขอให้แน่นอนครับ เมื่อมีผลงานที่ดี ก็ต้องมีฐานะที่ดีร่ำรวยยิ่งขึ้น และสุดท้ายขอให้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง ขอให้ทุกวันมีแต่รอยยิ้ม มีแต่เรื่องสบายสมอง และมีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เป็นคำอวยพรที่ขอให้เป็นจริงตลอดไป Happy birthday to you สาธุเนี่ย ผมเสกแล้วต้องได้นะฮะอ่ะ มาถึงหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ ที่เราจะให้เจ้าตัวรู้แล้ว รู้ไหม ไม่รู้ เกลือเป็นหนอนไหมใครบอก อ่ะโอเคเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรนะครับ พร้อมแล้ว dim ไฟแล้วดูเซอร์ไพรส์บนหน้าจอพร้อมๆกันครับ
ไปรับชมกันเลยครับ
มา ไม่เป็นไรไม่ not yet not yet moment นะฮะ โอเค โอเคอ่ะแล้วทำไมต้องยืนกันเฮ้ยอยากจะรู้ฮะ โอเค ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจ้าของวันเกิดนะฮะ ก็ไม่รู้จริงๆเหรอเอ้อรู้แล้ว รู้ รู้ไหมอ้าวรู้ อะไรเอาไมโครโฟนมาหน่อย <laughs> รู้เหรอ
รู้ไหมใครบอก
ฮะใครบอก
แฟนคลับ
<laughs> อะไรวะ
ไม่เขาน่าจะไม่รู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นแฟนคลับไทยคนไทยที่นู้นแบบอ้าวจะมาที่นี่เหรอคะตื่นเต้นมาก
อ๋อแต่ยังไม่รู้ว่าอะไร
ใช่แต่เราก็เอ๊ะเราจะไปเราจะไปทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นโปรเจกต์เราก็รู้สึกแบบว่า
โอเค โอเค โอเค
ดีใจที่จะได้กลับไปที่ ยู เอส เอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อรู้คร่าวๆแต่ยังไม่รู้รายละเอียดอะไร
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไปไปทำอะไรใช่
โอ ทำอะไรที่ไหนโอเค นะฮะก็โปรเจกต์นี้ก็เสร็จสิ้นลงนะครับว่าแผนการเดินทางของเราจะออกจากประเทศไทยวันที่สิบพฤษภาคมนะครับแล้วเราจะไปอยู่ที่นั่นทั้งหมดสิบเจ็ดวัน นะครับเต็มๆนะฮะ ไปด้วยกันทั้งทีมงานแล้วก็อิงฟ้ามายืนใกล้ๆหน่อยสิและคุณชาลอตนะฮะ พยายามจะสานฝันทุกอย่างที่อยากจะได้นะครับแน่นอนลอสเรียงตามนี้เลยลอสแอนเจลิสอาจจะเป็นเมืองที่เราเคยไปแล้วนะครับแต่เมืองที่แปลกใหม่ก็คือวอชิงตันดีซีนะครับเป็นเมืองหลวงไมอามี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยนิวยอร์กซิตี้นะครับซึ่งทุกที่จะเป็นคอนเสิร์ตไม่ใช่แสดงในร้านอาหารจะเป็น concert hall ทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการ standard ที่สูงขึ้นสำหรับศิลปินต้องการกำลังใจอย่าลืมไปส่งนะครับส่วนอัปเดตการเดินทาง flight อะไรในวันที่สิบพฤษภาคม ที่จะออกจากกรุงเทพหายไปประมาณสิบเจ็ดวันอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะฮะอีกรอบหนึ่ง
แม่งแม่งก็ happy birthday นะคะพี่ขอให้พี่ดังก็ดังขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ถ้าเนี่ยงานคอนเสิร์ตอันนี้แบบช่างหน้าผมสไตลิสต์ไม่มีหนูรับได้นะพี่ ยืนควบได้เลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกพี่นี่มึงบอกคนนี้นี่
หนูแต่งหน้าทำผมเก่งนะคะ